สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี วันนี้เราจะพาเด็กๆไปตัดหญ้ากันนะคะ โอ้ย นอนไปอิ่ม นอนคุณชายทอง ไปตัดหญ้ากันค่ะพี่น้อง ตัดหญ้าไปตัดหญ้า อุ้มอยู่บ้านเด้อ นี่ลูกสาว ไปบ่ เขาจะไปตัดหญ้าเด้อ อยู่บ้านเด้อ เตรียมพร้อมนะคะ คนงานของเรา เตรียมพร้อมขึ้นรถเทเล่เลยค่ะพี่น้อง ไปแล้ว อุ้มอยู่บ้านนะคะ สระก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะสระน้ำ รถกำลังเก็บงานอยู่ค่ะ ใกล้แล้ว เอาอหย่างกันเนาะ เจอเพื่อนข้างทางนะคะ เอาละ เจอเพื่อนข้างทางแล้ว นักเลงแห้ง คุณคุณ เออเออเออ ทำงาน รถลุกมาเก็บงาน ใกล้แล้วล่ะครับพี่น้อง เพิ่นสิว่าสิเฮ็ดเป็น นี่คุณชายของเรา เดี๋ยวถ้าเสร็จนะคะ จะพาเด็กๆมาเดินค่ะ ตอนนี้ย่างก็ได้เพราะว่าบ่ทันแล้ว ให้แล้วก่อนค่ะ คนงานตัดหญ้า เฮ้ย นักเลงหลาย เห็นผู้ใดก็เฮาผู้ใดก็เฮาเบิ่งมันขาดเบิด เรามาใกล้ถึงสวนแล้วนะคะ นี่สระน้ำข้างๆ นี่ทางเขาสวนหญ้าค่ะพี่น้อง หญ้านานี่ก็ เริ่มแห้งเริ่มเหี่ยวแล้ว นี่ก็สวนแม่ขายคือกันค่ะ นาย แห้งหมดละนี่ ตายแล้ว นี่สวนหญ้าเราจะตัดนะคะ แปลงนี้ก็ตัดมาแล้วบ่ทันสุดค่ะ เด้อเด้อเด้อท้องหัวได้ ลบลบ ได้อีกแปลงหนึ่งอยู่ทางคุณกัน เอาคนงานลง มาหอดแล้วคนงาน เอา ลงได้บ่อย่าเพิ่ม ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อยากลงแห้งแล้วไปแล้วคุณไป ลงทำไมตัง เอา โอ้ยไปเหี่ยวไว้อีก ไปทำไมคุณนายคือบ่ลง หืมหอดสวนหญ้าแล้วคุณนายคือบ่ลง ลงวะ คุณนายตรวจงานก่อน สิลงดีบ่ ไปบ่เนาะโอ้ย อยากนอนคือบ่นอนอยู่บ้าน หาวแล้วหาวอีกอยู่ ไปลงไปแล้วท่องไปแล้วพุ่น พุ่น ท่องไปสำรวจพื้นที่ท่องเอ้ย ย่างหาเล่นหูหมองบ่ได้ย่านค่ะพี่น้อง
มันบ่ลงที่คุณนาย มามา
คุณนายลงมาท่านใด เปิดท้ายเปิดท้ายคุณนายแน่
มา ต้องคือลงได้ ฮะ
ท้องกระตุนจัดเลยแล้ว
เชิญครับ
เอาลง
เชิญครับ เออ เฮ้ยอุ้มลงไปได้บ่ มา
บ่ไป มาเด้อมาเด้อมาเด้อ บ่ยอมลง เออถ่ายอยู่นั่นละ ถ่ายอยู่นั่นละเด้อ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็บ่ได้ตัดหลายเนาะค่ะ ตัดยามมื้อแลง
มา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  รถรถ มียาเด้อเฮ้ยบุญเพิ่นด้านหลัง
ใส่เด็กหน่อย ทอง
มามามา
ทองเอ้ยตัง หาหมองแล้ว เร็ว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  ตัง มาถ้าแม่จะไปบ่นั่น เออบ่ไปกันแล้วเด้อ ได้บ่ไปแล้วในกุนเด้อ ไปเลยในท้องเอาหาหมองขึ้นเลย หาหมองขึ้นเร็วเร็ว นั่นนั่นนั่นพวกกูจะไปแล้ว มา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  พี่นายทั้งหลังพี่แม่ มา ตั้ง เอาทอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มามามา เข้ามาเข้ามาตั้งเข้ามา มา เอาไป อหย่างอยากนั่งทั้งหน้า
เอา
คุณนาย คุณนายอยากนั่งทั้งหน้า
เออคือตั้งนี้ เอา
โอ้ย
ขาขาขา
นี่ อหย่างอะ
ขา ขา ขาครับ
ลงเลยแต่
ขาครับ
เก็บขาเลยแต่ โอ้ยเก็บขา
ขาครับ
เก็บไปแล้วคุณนายโอ้เก็บเลยนะย่างเก็บเลย ไปเลย เมื่อบ้านแล้วก็เล็กน้อย ม่วนแห้งค่ะเขาได้มานี่ ไปเล่นเล่น เจ็บบ่ขาน่ะ อู้เจ็บ ฮะเจ็บบ่ อย่าไปอย่าไป เป็นไทย นั่งแคเล่มักแห้งขึ้นรถ อันนี้ก็อยากนั่งตะหน่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยหัวจักหัวขวมเด้อรถ กลับบ้านแล้วค่ะ เด็กหน่อย อยากแนมทาง ให้เขามาข้างในกับบ่มา เอา จับดีๆเด้อ <laughs> จับดีๆเด้อตกใจมาพี่ เข้ามา เออย่างเข้ามา อยากแนมทาง <laughs> คุณนาย ตกรถใด เย็นสบายแล้วคุณนายว่า มักแห้ง แต่ยืนก็ต้องได้ยืนสูงๆ ให้ลมโบกจังถือใจเพิ่น โอ้ยรถไง เออย่างเข้ามาท่องตั้งเข้ามาเข้ามา โอ้ยเนาะ ค่อยๆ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  หอดแล้ว โอ้ย คนถ่า เอ้า ค่อยค่อยค่อย ไปลงไป อืม <laughs> ท้องบ่ทันกาลงอย่าเพิ่มลงอย่าเพิ่มลงสิตก เอา โอ้ยไปแล้วพุ่น ดื้อแห้ง ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ เข้ามาแล้วก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก็นะคะ สวัสดีค่ะ